ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผม foodnew นะครับ พามา เที่ยวกินก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งนะครับ เช่นเคยครับ ที่อำเภอเด่นชัยครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนของภายในร้านนะครับ ร้านเนี้ย ผมมาเมื่อไหร่นะครับ ก็คนแน่นตลอด สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็สั่งเส้นเล็กหมูเด้งล้วนเลยนะครับ แบบไม่เผ็ดนะครับ เราสั่งเผ็ดก็ไม่เผ็ดเนี่ยมันต่างกันมากเลยครับ เขาก็จะเพิ่มพริกป่นให้กับเรานะครับ ผมว่า เอามาเติมเองก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ผมก็ถ่ายบรรยากาศการนั่งกิน ให้ดูคร่าวๆกันนะครับ เป็นทางผ่านครับสำหรับใครที่ เดินทางไปจังหวัด กรุงเทพนะครับ จาก ทางตอนเหนือของเราครับ จังหวัดพะเยาเชียงรายอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะผ่าน อำเภอเด่นชัยครับ ร้านนี้ผมว่า ถ้าผ่านไปตอน ช่วงกลางวันนะครับ แวะรับประทานนี่ก็โอเคมากเลยนะครับ ผมเดินทางไปกรุงเทพเมื่อไหร่เนี่ยผมต้องมาแวะ ร้านนี้เป็นประจำเลยนะครับ แล้วก็คนแน่นตลอดเวลาครับร้านนี้ ใครมีโอกาสนะครับ ก็แนะนำเลยครับ ที่จอดรถก็ เยอะนะครับ แต่ว่ามัน ก็โดนแดดนะครับ หมูเด้งนะครับ รสชาติได้เลยครับ โอเคเลยครับหมูเด้งเนี่ย สำหรับที่ตั้งของร้านนะครับ ก็อยู่ก่อน ถึงแยกเด่นชัยนะครับ สี่แยกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปอีกทีนะครับ สวัสดีครับ